สบายดียอชอน มื้อนี้จะมากินตำเส้นจีนนำกันเด้อ อันนี้เป็นเส้นจีนเส้นดำเนาะสีเหลืองๆนี้เป็นแผ่นไข่เด้อ แล้วก็แม่นสาหร่ายเด้อ อันนี้สาหร่ายญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่ามันเป็นถุงแล้วเราต้องมาแช่น้ำให้มันเป็นนี้แล้วก็ลูกชิ้นไว้ใหญ่แฮงเนาะ มาเด้อมากินนำกันเลยเพราะว่าเบิ่งแล้วอ้อยน้ำลายสิไหลแล้วเนาะ มากินนำกันเลย อันนี้เส้นจีนเด้อ บางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะแต่ว่า เอามาตำแล้วแซ่บแฮงทุกคน ลองเบิ่งเด้อแซ่บแฮง อืม แซ่บเด้ อ่ะคำใหญ่ๆเลย อืม เบิ่งเด้อ <coughs> คำบักใหญ่ๆ อืม เด้อ อืม เส้นจีนนี่จะบ่คือเส้นข้าวปุ้นดอกอ่ะ เส้นข้าวเปียกเด้อมันจะเป็นแบบมึนๆหั้นน่ะเส้นอันนี้น่ะ เผ็ดแฮง อืม คันไผเคยกินแหน่คอมเมนต์มาเด้อเพราะว่ารู้ว่าส่วนหลายยังบ่เคยกินเนาะตำสูตรแบบอันตำจีนนี่นะ บางคนยังบ่ได้กินเด้อส่วนหลายหั้นน่ะ อืม เจียงเป็นคนที่ มักกินตำทุกอย่างเลยอืม สิ่งที่ตัวเองมักกินนั่นน่ะเอามาตำก็แซ่บคือกันนัวคือกัน สาหร่ายนี่คือกัน <coughs> สาหร่ายนี่ตำบักบักแซ่บๆสาหร่ายอันเออสาหร่ายเกาหลีนี่นะ เป็นสาหร่ายแห้งแล้วก็เอาไปแช่น้ำแช่น้ำแล้วก็เอามาตำแซ่บแฮงทุกคน อืม <coughs> เอา ปลาแดกนี้เป็นปลาแดกอัน ดิบเด้อบ่แม่นปลาแดกสำเร็จรูปเป็นปลาแดกอันตอนเลยตัวนี้นะ แต่ว่าบ่ใส่ตอนใส่แต่น้ำมันซื่อ อืม กินตำนี่ต้องกินน้ำปลาแดงไปแต่ว่านัวสุดเลย อืม ฮะ แผ่นเต้าหู้นี่ก็แซ่บแซ่บ อืม ชอบค่ะ ป้าซดน้ำบุพอเลย ปลาแดกแซ่บแฮง หอม <coughs> ปลาแดกอันดิบนี่นะมันหอมกว่าปลาแดกอันสำเร็จรูปนะ โอ้ยตอนเบิดแล้ว ขันตอนเบิดแล้วก็ต้องได้ไปแล้วแหละเนาะ <coughs> เจชิ้นจีดีนอละซื้อนอวีเดียวกูนอตาหรอนอเซนตายนอลูกสินตา 我唱能到哦，好好。